สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขในช่วงเย็นวันนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับสูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเลือกเอานะครับว่าชอบสูตรไหนนะครับ วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับก่อนจะไปดูแนวทางชุดสรุปนี้ดูเลขไหลกันนิดนึงนะครับ เลขไหลวันนี้นะครับ มันไหลอยู่ที่เลข9กับเลข4นะครับ ไม่รู้ตัวไหนจะมาหรืออาจจะมาทั้ง2ตัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เลขวินคือ1489นะครับถ้าจับเลขวิน4ตัวนี้แยกมาเป็นชุด2ตัวจะได้14 18 19 48 49และ89นะครับถ้าจับเป็นชุด3ตัวได้148 149 189แล้วก็489บางงวดก็อาจจะมาแค่ตัวเดียวนะครับบางงวดก็อาจจะมาทั้ง2ตัว หรือบางงวดก็อาจจะไม่มาเลย มันก็ตอบได้ยากนะว่าจะเข้าหรือจะไม่เข้านะครับ อันนี้เป็นแนวทางเลขไหลนะครับ ส่วนชุดสรุปนะครับชุดสรุป ก็คือใบนี้นะครับ รัฐบาลไทยเนี่ย2ตัวบนผมให้วิ่ง1 2มันน่าจะมี1กับ2นะครับในวันนี้ จะเป็น1หรือจะเป็น2นะครับแต่ผมฟัน2ไว้แล้วกันนะครับ ฟัน2ไม่รู้จะฟันถูกไหมนะบางครั้งฟัน2ออก1ฟัน1ออก2นะครับ แต่ตัวเด่นชุด2ตัวมี1 6 1 7 1 8 1 9 1 0 2 6 2 7 2 8 2 9แล้วก็20ผมเน้นอยู่ที่18 19 28 29นะครับ18 19เนี่ยมันจะเด่นอยู่ในเลขไหลหมดเลยนะครับนี่นะครับ18 19หรือว่าเลข1จะมาหรือว่าเลข1หรือจะมาหรือผมอาจจะฟันผิดตัวก็ได้นะครับ ฟัน2อาจจะไปออก1นะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี่เลขกำลังวันมันเลข1นะครับ เลขกำลังวัน วันอาทิตย์นี้เลข1หรือจะเป็น18หรือจะเป็น19ชุด3ตัวนะครับ618 619 628 629 718 719 728แล้วก็729นะครับ2ตัวล่างให้เด่น678วิ่ง67ฟันที่เลข6นะครับคืองวดนี้ผมชอบเลข6นะครับ86 87 88 96 97 98แล้วก็06 07 08ผมเน้นอยู่ที่86 87 96 97นะเน้นอยู่4ชุดนะครับ ก็หวังว่าน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ วันนี้ได้เลข6นะครับเลขวิ่งเงินล้านงวดนี้นี่ ได้เลข6นะครับ ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมไหมนะครับ ตัวเดียวบนล่างนะครับคือเลข6นะครับ ตัวเดียวบนล่างคือเลข6ตัวรูด วันนี้สายรูด รูด8รูด9นะครับรูด8รูด9คาดว่าจะมีใน10หน่วยนะครับนี่8กับ9นี้จะมา10หน่วย บนล่างนะครับ8 9จะต้องมีติดนะวันนี้นะครับแต่ไม่รู้จะมาบนหรือมาล่างแค่นั้นเองนะครับ8 9อาจจะมาคู่กับ8 6 9 6ก็ได้นะครับนี่6 8 6 9จับคู่ได้นะมันจะอยู่ในชุด2ตัวล่างหมดเลยนะครับ8 6 8 7 9 6 9 7นี่มันจะอยู่ใน ตัวรูดกับ ตัวเดียวบนล่างนะครับ ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีสูตรวิ่งบนมาแถมให้ด้วยนะครับสูตรแรก หน่วยบนบวก10ล่างบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะครับ นี่ก็จะได้6บวก1และบวก2ก็ได้9นะครับ9กับ0นะครับส่วนสูตรที่2เอาหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนบวก8หลักร้อยบนก็คือเลข1นี่ครับเลข1 1มาบวก8จะได้9นะ1 9 0นี่มาจากร้อยบนบวก8นะครับนี่1บวก8ได้9นะครับอันนี้เข้าใจนะครับ ออก6 6 9 0เข้า9เข้า0นะครับเข้าทั้ง2ตัวทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมาใน8 9กับ4 5ออก5 5 9 3เข้า9เข้า5นะครับงวดถัดมา9 0 3 4ออก5 5 0 4เข้า0เข้า4งวดถัดมา90กับ34ออก5 5 0 3เข้า0เข้า3งวดถัดมา34กับ34ออก3 3 6เข้า3เข้า3งวดถัดมา0112ออก0 0 4 1เข้า1เข้า0นะครับแล้วก็เข้า1งวดถัดมาก็78 89ออก8 6 7เข้า7เข้า8เข้า8นะครับ แล้วก็แนวทางในวันนี้นะครับสูตรแรก หน่วยบนบวก10ล่างจะได้7มาบวก2แล้วบวก2คงที่นะครับ7 8 9 10 11นะครับ ได้1ได้2นะครับส่วนสูตรที่2นี่หลักร้อยบนบวก8หลักร้อยบนคือเลข8นะครับ8มาบวก8ได้16 6 7นะครับ ก็จะได้1267นะครับ วิ่งบน วิ่งบนมี1 2มี6 7 2สูตรนี้ผมว่ามันน่าจะมีในวันนี้นะครับ แต่มันจะอยู่หลักไหนแค่นั้นเองจะเลือกถูกหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเอาไว้หลักไหนนะครับ แต่1 2อยู่ในชุดสรุปผมนะครับมันจะอยู่ที่ วิ่งบนพอดีนะครับอยู่ใน10หน่วยแบบ1กับ2เนี่ย หวังว่าผมคงจะเลือกถูกนะ6 7อยู่ในหลักร้อยหมดเลยนะครับ6กับ7นี่อยู่ในหลักร้อยนะครับ เอามาดูอีกสูตรหนึ่งนะผมเอามาให้3สูตรนะครับวันนี้ อีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตรง่ายๆเหมือนกันนะครับเอา10ล่างบวกหน่วยล่างบวก8คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรก คำนวณได้16 6 7ก็ออก6 6 9 0เข้า6งวดถัดมา4 5ออก5 5 9 3งวดถัดมา4 5ออก5 5 0 4เข้า4เข้า5งวดถัดมา2 2กับ3ออก5 5 0 3เข้า3งวดถัดมา5 6ออก3 3 6เข้า6งวดถัดมา1 2ออก0 0 4 1เข้า1งวดถัดมา8 9ออก8 8 6 7เข้า8แล้วก็แนวทางในวันนี้นะครับสูตรมันก็ง่ายๆนะครับ เอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างใน2บวก8แล้วบวก8คงที่ได้ผลลัพธ์18 8 9ใช่ไหมครับ ก็จะมี8 9เป็นตัวเด่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ8 9นี่เราก็จะได้ตัวเลขครบทั้ง3สูตรนะครับจะเห็นได้ว่าในชุดสรุปผม6 7ผมไว้จะอยู่ที่หลักร้อย8 9ผมเอาไว้ที่หลักหน่วย แล้วก็1 2 1 2เอาไว้ที่หลัก10ในนี้เห็นไหมครับจะครบหมดเลยนะครับ1 2 8 9นะ8 9แล้วก็6 7ในหลักร้อยก็คือตัวเลขที่อยู่ในชุดสรุปหมดเลยนะครับมาจาก3สูตรนี้นะครับ มาจาก3สูตรนี้ ส่วน2ตัวล่าง เวลามันไม่ทันนะครับ วิ่งล่างผมจะเขียนเอาไว้ก่อนฝากเอาไว้ก่อนวิ่งล่างนะครับ มันจะมี8 8 9 0กับ6 6 7 8นะครับ วิ่งล่างนี้จะมี8 9 0 6 7 8อีกสูตรหนึ่งมันก็จะมี2 3 4แต่ผมใช้2สูตรนี้จับคู่กัน ผมเอา8 9ไว้หลัก10 6 7 8เอาไว้หลักหน่วย ก็คือ890จับคู่678นี่นะ678จับคู่890อันนี้ผม ติดเอาไว้ก่อน <laughs> ติดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงให้นะครับเวลามันจะไม่ทันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ เลขไหล คือ9กับ4นะครับ จะเป็นตัวไหน จะเป็นตัวไหนนะวันนี้ ติดระวังหน่อย ตรงนี้มันจะมี เลข ฝาก24ไว้หน่อยนะผมให้กัน เลข24ไว้นิดหนึ่ง กันไว้ บนล่างนะจะติดไว้บนก็ได้นะ เลข24นะครับ กันเลข24ไว้นะครับ ไม่รู้จะเป็นเลข9หรือจะเป็นเลข4วันนี้นะครับ ถ้าใครรู้นี่คงรวย <laughs> นะครับในความเป็นจริงมันไม่มีใครรู้นะครับ อยู่ที่ใครจะเดาถูกนะวันนี้ นะครับส่วนตัวเลขของผมก็มาจากสูตรคำนวณทั้งนั้นเลยนะครับ หวังว่าวันนี้ผมคงจะเลือกสูตรถูกนะครับผมเลือกมาแค่3สูตรเท่านั้นนะครับ ถ้ามาครบทั้ง3สูตรในสูตร3ตัวบนนี้ก็คือถูกหมดแน่นอนนะครับ นี่ สถิติเท่ากันหมดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7ทั้ง3สูตรสถิติเข้ามา7งวดเท่ากันนะครับ สูตร189สูตร112สูตรที่3นี่ก็67นี่มันครบหมดเลยนะครับอยู่ที่จะเรียงตัวเลขแต่ละหลักถูกไหมนะครับ ถ้า12มา67มา89มานะครับ3ตัวบน ในนี้8ชุด ต้องเข้าแน่นอน1คู่แต่จะเข้าตรงหรือจะเข้าตัวกลับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ <laughs> จะเข้าตรงหรือจะเข้ากลับเดี๋ยวต้องรอดู บางครั้งผมอาจจะเลือกตำแหน่งผิดหลักก็ได้นะครับ1 2 6 7 8 9นะครับ เอาก็พอแค่นี้นะครับที่เหลือท่านผู้ชมไปตัดสินใจเองถ้าชอบก็ ค่อยนำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับตอนเย็นก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ